สวัสดีค่ะ สิพามาเบิง สิพาไปเบิงต้นทุเรียนกับต้นไอ้ มังคุด เบิ่งลูกชายก่อน ชายน่ารัก คิดฮอดแรงเลยลูกชายตัวนี้ ชายรูปหล่อ ไปเฮาไปกัน ไปเบิ่งต้นอันนี้ ต้นทุเรียนกับต้น มังคุด ไอ้ส้ม ลูกชาย อันนี้ก็ลูกสาว เสือใหญ่ อิจฉากันเลยฮักแม่แฮงบ่ให้ผู้ใดเข้ามาใกล้เลย ใครสิเข้ามาใกล้ก็บ่ได้เด้ ใครสิเข้ามาใกล้แม่ก็บ่ได้เด้หวงแม่ฮักแม่หลายเด้นี่ ผัดข้าวผัดหมูได้ให้กินเมื่อคืนนี้ ข้าวผัดหมูใส่ซีอิ๊วขาวอย่างดีแล้ว ข้าวผัดหมูสับให้หมา บ่แม่นผัดคนกินเลยผัดให้หมาหยังวะ กินดีคักหมาข้อยนี่ น่ารักแฮง ส้มมานี่ลูกมานี่เร็วส้ม ออกมานี่ลูก ไปแล่นไปไสอีกล่ะ ส้มเฮ็ดหยังลูกหือ มันสิกินน้ำติ โอ้ดอกไม้นี่งามแฮงอีหลี สีม่วงกับสีชมพูโอ้ย เพิ่นกินหญ้า เอ้ยลูกข่อยว่าหล่อคักแท้น้อ ส้มลูกข่อยหล่อคักกินหญ้ากินหญ้าละ แม่นอิจฉาอิจฉาคันเฮาถ่ายเอาเมียเพิ่นก็อิจฉาเด้ อยู่หน้ากล้องหล่อๆบ่ต้องไปไสดอกหน้าขะเม้งขะเมียดเครียดแท้ เป็นอิหยัง หือ ลูกชายเป็นหยังน้อ ไปเฮาไปเบิ่งอันนี้กัน ไปเบิ่งต้นบักทุเรียน สองต้นกับ ไอ้ มังคุดต้นหนึ่ง ป่ารกเบิดแล้วบ่ได้ตัด บ่ตัดแล้ว เซาตัดแล้ว เดี๋ยวก็ปิดร้านแล้ว สิ้น สิ้นเดือนมีนาเมษาก็จบข่าวแล้ว ก็เลยบ่ตัด ทำความสะอาดมันดอก สิบ่ได้อยู่แล้ว โอ้ เนาะ เต็มเลยนะเลย ว่าแบบนี้ พริก อืม สุกเต็มต้นเลย บ่ได้มาเก็บเอาหน่วยมัน มาไปเบิ่งทางนี้ ฮะ โอ้ มาเจอลูกสาวพอดี นั่งโจโคอยู่ ป๊าด อีแม่ข้อย มานั่งอยู่แต่ยามใดล่ะนี่ ย่างมาพี้ก็มาเจอลูกสาว อืม ต้นทุเรียน สอง สองต้น อืม ต้นมังคุด ต้นมังคุด อืม สวยบ่ ต้นมังคุดงามบ่ ต้นมังคุด กับต้นทุเรียน ทุเรียนก็สองต้น อืม อืม เลยไม่ต้นต้น หก มันเทศก็พอมันเทศ หก ไอ้ ต้นหอมปลูกไว้ก็ตายหมดแล้ว ต้นกล้วยในเมืองมันแตก ตอนแรกแรกน้อยน้อยอยู่เดะนี่ พอใหญ่แล้วขึ้นสูงแล้วบัดนี้ อ่อนแรง ป่ากล้วย ป่าอ้อย ต้นอ้อย ป่ารกอือคือ อย่าทะเลาะกันเด้อ อย่ามาทะเลาะกันเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกข้อยสิมาเห่ากันแล้วบัดนี้ อย่าเด้อลูก อย่าเด้อ ก่อนเดี๋ยวก่อน อืม สอง นี่ โอ้ สกึงออก สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าวันแหน่เด้อค่ะ บ๊ายบาย